เขาเพราะว่าทุกอย่างมันธรรมชาติไปหมด แล้วก็มันมันรู้สึกใช่
ออร์แกนิกออร์แกนิก
มันรู้สึกใช่อะครับ
พอมีเขาแล้วทุกอย่างเป็นธรรมชาติไปหมด ดูลงตัวทุกอย่างจนรู้สึกว่าใช่ เป็นคู่ที่ไม่จำเป็นต้องแต่งแต้มใดๆ เหมือนโชคชะตาพาให้พระเอกช่องสามนี่คลั่งรักกันทุกคนเลยใช่ไหม เป็นพ่อหนุ่มธงเขียวไม่เกินจริง พอได้ใช้คำว่าแฟนที่ไม่ได้พูดว่าคนนี้แฟนผมครับมานานกว่า ยี่สิบ ปี มีแฟนสวยขนาดนี้จะไม่ให้อวดได้ยังไงล่ะคะ เพราะตั้งแต่มีความรักทั้งเจมมาและพายก็ดูสดใสสวยหล่อออร่าขึ้นมาก
ไม่ได้พูดมา
ใช้เนี่ย
ยี่สิบ ปีแล้วอะเนาะ
ครับพอได้ใช้เนี่ยใช้แบบใช้เปลืองมากครับผม <laughs> เปลืองก็เราก็แฟนสวยขนาดนี้เราก็อยากอวดครับผม
นี่สินะความรักมันทำให้คนดูมีความสุข ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเวลาที่เจมาพูดถึงสาวพายก็ยิ้มตาสระอี ดาสาวพายเองก็ดูจะคลั่งรักได้เช่นกัน เวลาพูดถึงเจมาทีไรก็ดูมีความสุขเกินคำบรรยายจริงๆ และพอมาให้สัมภาษณ์คู่กันก็มีแต่ความหวานเต็มไปหมด คนโสดจะมีที่ยืนไหมคะเนี่ย เขาเกิดมาเพื่อเติมเต็มกันและกันจริงๆ เหมือนได้ปลดล็อกมีความรักให้กันทุกวัน คบกันมานานแล้วแต่ก็ยังคลั่งรักไม่มีเปลี่ยน จากผู้ชายที่ไม่ได้รักใครมา ยี่สิบ ปี พอเจอพายปุ๊บเขามาเปลี่ยนปั๊บ เอ็นดูรอยยิ้มของทั้งสอง สายตาที่เต็มไปด้วยความรักราวกับโลกใบนี้มีเพียงแค่สองคน เวลาอยู่ด้วยกันทีไรก็คอยเป็นพลังบวกมีแต่เสียงอารมณ์ดีเสียงหัวเราะ ได้เป็นตัวของตัวเองเป็นที่สุด ทำให้เรารับรู้ได้เลยว่า อยู่ด้วยกันแล้วมันก็มักจะมีอีกมุมที่ได้ให้เห็น เจมมาเขาเป็นพระเอกในจอแล้วก็นอกจอของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสาวพายก็น่ารักมากๆ นิสัยดีเหมาะสมเป็นที่สุด และใดๆก็คือทั้งคู่หน้าเหมือนกันมากๆ ดูคนเขาหวานมุ้งมิ้ง พอขยับมาในฐานะคนรักก็อาจจะมีความพิเศษขึ้นมาหน่อย รีวิวของสาวพายเวลาที่มีแฟนเป็นเจมมาที่รักกันตั้งแต่วันแรกเป็นยังไง วันนี้ก็ยังคงเสมอต้นเสมอปลาย ชัดเจนตั้งแต่การกระทำ คงไม่มีคำไหนเกินไปกว่าคำว่าขอบคุณ และทำให้ผู้หญิงคนนี้โชคดีมากที่สุด เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆ ยิ่งได้เห็นอีกมุมที่ไม่เคยเห็นของเจมมา เขาจะมีความโบ๊ะบ้าความโก๊ะ จนทำเอาสาวพายนั้นอดเอ็นดูไม่ได้ อย่างช็อตที่หนุ่มเจมไม่อยากกินผัดผักบุ้งแบบ เดลิเวอรี่ ถึงกับต้องคุกเข่าขอสาวพายอย่าสั่งมาเลยได้ไหม เดี๋ยวจะออกไปซื้อมาทำให้กิน ซึ่งคู่นี้เขาคลั่งรักกันสุดๆ โมเมนต์ตอนพูดถึงแฟนก็หวานไม่เบา วันที่ไม่ได้เจอหน้ากัน เวลาไปไหนมาไหนก็จะคิดถึงกันอยู่ตลอด พอเห็นคู่นี้แล้วก็อยากจะให้ว้าไปงานวิวาห์ได้เลยได้ไหมคะ เพราะแค่นี้ก็ทำเอาแฟนคลับลุ้นหนักอกอีแป้นจะแตกอยู่แล้ว โดยที่หนุ่มเจมมาก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปของตัวเอง บอกว่ากำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตก็จะรีบมาบอก งานนี้ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วว่ากองเชียร์คู่นี้เขาตื่นเต้น ทำเอาแฟนๆนั้นรู้สึกใจฟู ลุ้นว่าข่าวดีดังกล่าวนั้นคืออะไร ซึ่งการกระทำของฝ่ายชายก็ชัดเจน แฟนจะงอนแค่ไหนก็งอนไปเลย เพราะว่าหนุ่มเจมมาเขามีความสุขทุกครั้งที่ได้ง้อ เวลาที่ได้เห็นเขาพูดถึงกัน อีกฝ่ายก็จะมองอีกฝ่ายแบบอบอุ่น สัมผัสได้เลยถึงความเข้าใจและเติมเต็มซึ่งกันและกัน หาคนแบบเจมมาและสาวพายได้แบบนี้อีกที่ไหน เพราะทั้งคู่ต่างเป็นคู่รักที่ศีลเสมอกันสุดๆ ทั้งการวางตัวเหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยก